วิ่งงานวินแบบนี้ทางแอปมีประกันให้หรือเปล่า และเกิดอุบัติเหตุมาใครจะรับผิดชอบ เดี๋ยวหนึ่งมาตอบคำถามนี้กัน
LINE MAN นะครับเขามีประกันอุบัติเหตุพร้อมเซฟนะครับที่คุ้มครองฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกัน และยังคุ้มครองทั้งไรเดอร์และผู้โดยสารในบริการส่งผู้โดยสารด้วยนะครับโดยคุ้มครองตลอดระยะเวลาที่ออนไลน์นะครับซึ่งนะครับสำหรับคนที่กลัวความเสี่ยงนะครับอย่างที่หนึ่งบอกไปนะครับว่า LINE MAN เขามีประกันอุบัติเหตุให้ทั้งไรเดอร์นะครับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับคุ้มครองให้ฟรีนะครับโดยจะชดใช้ค่าพยาบาลสูงสุดนะครับถึง 100,000 บาทนะครับหากเสียชีวิตเนี่ยชดเชยให้สูงสุดถึง 200,000 บาทเลยนะครับและไม่ว่าไรเดอร์จะอยู่ในระดับไหนนะครับก็ได้รับความคุ้มครองนี้ด้วยนะครับผมโดยจะคุ้มครองตลอดระยะเวลานะครับที่ออนไลน์เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งหากเกิดอุบัติเหตุนะครับจะต้องสำรองจ่ายเงินไปก่อนนะครับอันนี้เหมือนกันทุกค่ายนะครับหนึ่งลองวิ่งหลายๆค่ายดูนะครับเวลาเราจะใช้ประกันเนี่ยก็เหมือนกันทุกค่ายนะครับซึ่งไรเดอร์เนี่ยสามารถบอกผู้โดยสารนะครับให้ติดต่อ CS นะครับเพื่อขอเบิกเคลมค่ารักษาได้นะครับถ้าไม่อยากสำรองจ่ายนะครับให้ใช้พรบไปก่อนได้นะครับโดยเพื่อนๆนะครับสามารถดูรายละเอียดนะครับในแอป Line Man Rider ได้เลยนะครับคือเปิดหน้าจอโทรศัพท์นะครับแล้วก็หน้าประกันอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับและก็นะครับอย่าลืมนะครับพกหมวกกันน็อกนะครับไว้ให้กับผู้โดยสารด้วยนะครับก็อันนี้เป็นการ safety first ในขั้นแรกนะครับก็คือเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับวันนี้หนึ่งมีเรื่องราวมาเล่ามาแชร์ให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆอยากดูข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเผื่อหนึ่งจะไปหามาเล่าให้ฟังนะครับก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ